ไปค่ะไปค่ะตรงไปค่ะ ไปเลยอ้าวขึ้นได้ไหม ไม่จับมือแม่เดี๋ยวแม่พาไปเลยเดี๋ยวแม่พาขึ้นไม่ต้องกลัวลูก จับเลยอึ๊บโอเคเก่งมาก โอ้โหน้องพันเก่งจังเลยลูก ไม่จับไม่จับยืนเฉยๆค่ะ ยืนเฉยๆนะคะ โอ้โห เก่งมากเลยลูก ระวังระวังระวังแม่จับอยู่ค่ะแม่จับอยู่ ไป อึ๊บ อึ๊บ ไปค่ะ ไปเอารถดีกว่า รถอยู่ไหนนะ ไปแล้วค่ะน้องพันไปแล้ว อุ้ยดูน้องดูน้อง ไป รอแม่ก่อนค่ะรอแม่ก่อนลูก ไม่มีรถแล้วไม่มีรถเด็กแล้ว เอามาเอานี้นี่มาเอาคันนี้นี่ คันนี้ได้ไหม หนูขึ้นไหม ไม่มีรถเด็กลูก ไป ขึ้นไหม เข็นเข็นน้องพันเข็น ไปค่ะให้น้องพันเข็น พ่อบอกว่าให้มาซื้ออะไรบ้าง ไป อ๋ออยู่นี่ ของพี่เขาหรือเปล่า มีคนเอาแล้วลูกมีคนเอาแล้วค่ะเห็นขวดน้ำไหมน่ะ น้องพันเห็นขวดน้ำไหมมีคนเอาแล้วลูก ไป ขึ้นนะ ระวังระวังระวังโดนหัวโขกโป๊ก อ่ะพันเข็นเอง แล้วตอนไหนจะถึงเนี่ยเข็นเองเนี่ย ไปค่ะ พ่อบอกว่าให้มาซื้ออะไร ฮะ พ่อบอกว่ามาซื้ออะไรนะไปเอาซอสก่อน ไปเอาซอสเอาน้ำมันเอาหมู โอเคไหมคะ เอาตรงไปตรงไปอ่ะเข็นโดนโดนโดน โอ้โหโอ้โห เธอดูทางมั่งสิลูก <laughs> เข็นถอยหลัง เข็นเข็นแต่แม่มาทางนี้แม่มาทางนี้ค่ะ แม่มาข้างหน้าเนาะ เฮ้ยแม่นี่ไม่รู้อะไรเลยแม่ก็จูงมาข้างหน้าสิ แครอทแครอท
มาเต้นจ้ะ ไหน
แครอทเหรอคะ
มาเต้น
นะ ได้อะไรบ้าง โอ้ยชน นี่มาเอาซอสก่อนพ่อบอกว่า นี่เอาซอสก่อน เขียนมาค่ะ หนูมาทางนี้ก่อน พ่อบอกว่าเอาซอสก่อน นี่เอาน้ำมันด้วย ซอสอันไหนนะ
นี้เปล่าเขานี้เปล่า
นี่ไง นี่ซอสมะเขือก็หมดแล้วมันลดราคานี่49 บาท อันนี้ได้ไหม ได้แหละ
ไม่ได้
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาลูกอันนี้ไม่เอาค่ะ ระวังโดนหัวโขกโป๊กเด้มันเอาน้ำมันอะไรดี
ไหม
อู้น้ำมันเยอะเลยดูซิอันไหนลดราคาดูซิ มาทางนี้มาทางนี้ น้ำมันอะไรก็ได้นะ เอาน้ำมันอะไร เอาอะไรลูกน้ำมันอะไรคะหนูไม่เล่นหนู เอาเกสรไหมนี่ หรือมรกตดี
ไม่ได้หรอ
ฮะ
ก่อน
น่ะมือเธอซ่อนอะไรอยู่ หือ มือเธอซ่อนอะไรเนี่ยเอาไปเก็บเลยไปเก็บที่เดิมเลยค่ะ นี่ไงมรกตก็เคยใช้ตั้งนานแล้วเนี่ย มรกตไหมลูก เอาอะไรดีอ่ะ อยากได้องุ่นอยู่นะ
ให้ดูเหรอ
มันใสๆดี
โอ้ อร่อยเนี่ย
เอาอะไรลูก
อร่อยแล้วแม่
จ๋า
ให้เห็นอร่อย
ไหน
ให้เห็นอร่อยแล้ว
ฉันเห็นองุ่นแล้ว เอาเต้นก่อนเต้นก่อน เอาเต้นยังไง เต้นยังไงโอ้โห เอาเต้นใหม่เต้นใหม่เต้นอีกทีนึงโอ้โหใส่ตูดเหรอลูก เอาหมุนตัวสิ รอก่อนไม่โนโนอุ้ยมาเอาซอสก่อนดีกว่า ซอสนี่ไง นี่แม่กินนี่ มีกระเชฟ นี่มีกระเชฟด้วยไม่เอาไม่เอาแตกวาง นี่มีกระเชฟอร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
โอเค เล่น
อันนี้นี่น้ำมันอะไรดี 47 57เอา47ก็ได้นะ ประหยัด45เอ้าทำไมมันเป็น45ตัวนี้ เอออันนี้ก็ได้นี่
โอ้ตัวร้ายหนู
เอาไปหลายๆอัน
มา เสียกัน
เอามัน อุ้ยนี่อันนี้ก็ได้3อันเลยนี่ อุ้ย โอ้ ไป โนไม่เอา มาเร็วมาเร็วเข็นเข็น คนสวย คนสวยมาเข็นค่ะ คนสวยมาเข็นก่อน ได้แล้วได้แล้วค่ะซอสซอสพ่อเธอบอกอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเดี๋ยวแม่หาซอสก่อนพ่อบอกว่าให้เอาซอสเลย แม่ต้องดูกล้องก่อนนี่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  พัน พ่อบอกว่า พันอยู่นี่ลูก ซุกี้พ่อบอกว่าซุกี้อันไหนซุกี้อันไหนเนาะ อร่อยอร่อยอันไหนเนาะ
แม่ชุดที่ไหน
นี่เปล่า ไม่ใช่อันไหนเนาะ อันไหนแม่ก็จำไม่ได้แล้วพ่อบอกให้ซื้ออันไหนเนาะ หาก่อนนะ ไปแม่ดูกล้องก่อน bye bye ก่อน bye bye ค่ะ bye bye